สวัสดีครับ มาติดตามสถานการณ์น้ำท่วมอยู่ เส้นหน้าวัดศรีประดู่นะครับ พี่น้องเจ้าบนเฮาหมดนี้ปีนี้ เจอหนักครับผม อันนี้เป็นสูบน้ำออกจาก มือนบน อ่ะเดี๋ยวผมจะพายางมือนะครับ นะครับเส้นหลังเส้น ธนาคารกรุงไทยนี่แหละครับ ไปตั้งที่กะ หน้าวัดศรีประดู่นะครับ พาพี่พาน้องมึงเนาะ พายเรือแหละครับ พายขายดีครับ เออ สูบน้ำชุมชนได้เท่านี้ แต่ผมจะพายางไปเมืองทางพี่ครับ หาวัดศรีประดู่ นะครับ น้ำเริ่มเน่าเลยครับเริ่มเหม็นแห้งแล้ว อืม น้ำเริ่มลงแล้วเริ่มนิ่งถ้าฝนบ่ตกมานะครับนั่นมึงกันน้ำ เริ่มลงแล้วล่ะครับ <coughs> น้ำ นะเดี๋ยวผมจะพายางมือเรื่อยนะครับ อันนี้ทางไปหน้าวัดศรีประดู่ครับมึงคือมึงสิเลิกซ้ำไหน ความเดือดร้อนของพี่น้องเฮาปีนี้ ชาวอุบลนะครับ เจอหนักเด้อพี่น้องชาวอุบล เริ่มเน่าแล้วครับเริ่มเปลี่ยนสีแล้วน้ำ อืม อืม เป็นทางซอย พายเรือ อันนี้ทางไปวัดศรีประดู่ เครื่องแข้งครับ พี่น้องน้ำเข้าบ้านเนาะโอ้ย อ่าทางนั้นแห้งครับ ปัญหาคือนี่ละ เมืองเราพี่น้อง ปลาน้อยๆเบิ่งนี่ เต็มเลย น้ำเริ่มสูงขึ้นแล้วครับเกือบหอดหัวเข่าล่ะ แถวๆใกล้สิหอดหน้าวัดศรีประดู่ น้ำสูง หมดเครื่องเขาครับ หาวัดศรีประดู่เครื่องเขา เออพี่น้อง เจ้าบนปีนี้เจอหนักครับผม หนักกว่าปีหกสองอีก อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้สำนี้แล้วครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายเมือง สถานการณ์มือใหม่นะครับตอนนี้เมืองสำนี้ก่อน อ่า แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผมนี่นาวัดศรีประดู่ครับผม